อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นแนวทางนะครับในการเล่นกระบี่นะครับ สายร่ายรำนะครับ ที่ต้องบอกไว้ก่อนว่า เฉพาะการเล่น พี วี พี นะครับหรือว่าการ พี เค เท่านั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเก็บเลเวลเนี่ยนะครับ ก็ยังใช้ skill เหมือนเดิม ในส่วนของ UgPhone เนี่ยนะครับผมจะมีการลดราคานะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวานะครับ ถึง ยี่สิบเก้า ธันวานะครับ โดยรายละเอียดโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ จะอยู่ตามภาพที่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผม ในส่วนของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบ วันนะครับ ยู วี พี นะครับ จี วี พี เอ็ม วี พี เอส วี พี นะครับผม แล้วก็ในส่วนของลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ก็คือต้องซื้อ เก้าสิบ วันนะครับ เห็นไหมว่าจะมี ยู วี พี นะครับ สิบแปดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ จี วี พี นะครับ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เอ็ม วี พี นะครับ สี่สิบสามจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ็ม วี พี เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัว High Performance นะครับ Stable เอ เอฟ เค นะครับ มี แปด core นะครับ Android สิบ RAM แปด กิก นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ROM นะครับผม ในส่วนของ เอ็ม วี พี เนี่ยนะครับ สามสิบ วันเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเก้า นะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ใช้ iOS นะ ต้องซื้อนะครับ เข้ามาซื้อผ่านเว็บนะ ตรงส่วนลดเนี่ยนะครับ จะได้ราคาโปรโมชั่นนะ คือถ้าเกิดว่าซื้อผ่าน Android เนี่ยมันจะไปตัดผ่าน Apple เนาะ ก็คือผ่านหน้าแอปนะครับ เราจำเป็นจะต้องเข้าเบราว์เซอร์นะครับ เออ แล้วก็เข้ามาที่เว็บ UgPhone นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามา แล้วก็เลือกตรงส่วนนี้เนาะ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ส่วน เอ็ม วี พี เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือขายดีมากจนหมดสต็อกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสต็อกจะเข้ามาเติมอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าเวลาที่เราจะบอทเกม Yulgang เนี่ยนะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้นะครับในส่วนของ Cloud Phone นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ เออ ผมก็ใช้ Cloud Phone UgPhone มาตลอดนะครับ แล้วก็ดีลื่นนะครับ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย เรานะครับถึงเวลาที่จะมาเข้าในส่วนของกระบี่นะครับ พี เค นะครับ สายร่ายรำคือพูดถึงความรู้สึกก่อนไหม ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเกินคาดนะครับสำหรับในส่วนของการเล่นที่เป็นสายร่ายรำนะครับ เพราะว่าผมเองอ่ะเอ่อมีความคิดมาตลอดว่าการเล่นของกระบี่เนี่ยนะครับ ควรจะเป็นการเล่นสายที่เป็นสายโจมวิชาเนาะ เพราะว่าเอ่อด้วย skill ที่มัน support นะครับ อย่างหลบหลีกแทรกซึมเนี่ยนะครับ จะ support ด้วยกังฟูนะครับ พลังโจมตีด้วยกังฟูเนี่ยบวกยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ยังมีนี่อีกนะ ปราณที่มันเป็นลมทะยานเนี่ยนะครับ มีโอกาส สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะเพิ่มพลังโจมตีด้วยกังฟูขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าในกรณีของส่วนสายร่ายรำเนี่ยนะครับ คือจะเป็นการตีฟาดเข้าไปนะครับ แล้ว damage เบิ้ลขึ้นมา เออสามทีอ่ะหนึ่งสองสามแต่ว่าจะขึ้นเป็นเลขเดียวบึ๊บนะครับ ข้อดีของการขึ้นเป็นเลขเดียวคืออะไร อ่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดู skill ตรงนี้นะ อย่างเช่น skill ที่ผมจะให้ดูก็คือ skill level เก้าสิบสี่ มันจะซึบซึบถอยมา มันนับเป็นอะไร เป็นสองฮิตนะครับ มันนับเป็นสองฮิตนี่แบบนี้ แล้วเกมเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นจริงๆอ่ะ skill ที่จะให้ออกดีอ่ะ ควรจะอยู่ในระดับที่แบบว่า perfect เลยนะ คือหนึ่งฮิต คือซัดไปตุ้ม ซัดไปตุ้มหนึ่งฮิตหนึ่งฮิตนะครับถ้าเป็นสองฮิตอ่ะ ข้อเสียคืออะไรสองฮิตหรือสามฮิตอ่ะมันจะมีเวลาให้เขาปั๊มยาอันนี้คือแนวคิดง่ายๆเวลาที่เราเล่นทีนี้พอสายไล่ลำอ่ะมันออกเป็น damage ทบสามฮิตแล้ว นะครับ damage ทบสามฮิตไปปุ๊บออกเป็นก้อนเดียวหนึ่งก้อนฟึบ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณดูเนี่ยนะครับมันจะขึ้นเป็นหนึ่งก้อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วติดแต่ละทีเนี่ยคือไม่ได้ติดน้อยนะด้วยเหตุผลที่ว่า อ๋อคนส่วนใหญ่นะครับหรือว่าแทบจะ น่าจะเกือบทุกคนเลยหรือเปล่านะครับเออ เวลาทำชุดอะจะทำพลังป้องกันด้วยกังฟูหลังจากเลเวลแปดสิบขึ้นมาแล้วอะอันนี้ตัวผมเลเวลหนึ่งร้อยหกนะครับผมก็ยังทำกันกังฟูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเลเวลร้อยนะครับ หรือว่าเป็นเลเวลแบบสูงสูงขึ้นมานะครับเขาก็ยังทำเรียกว่าอะไรพลังป้องกันกังฟูกันอยู่นะครับพอเวลาที่เราทำพลังป้องกันกังฟูเนี่ยการตีธรรมดาเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยกระบี่เนี่ยนะครับเป็นอาชีพที่ มีพลังโจมตีปกติเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับหรือว่าอาชีพอื่นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าทำตัวมันแน่นๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี status พลังโจมตีที่สูงนะครับแล้วค่าพลังป้องกันเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าพูดให้คุณเข้าใจง่ายๆก็คือไม่มีใครเขาทำพลังป้องกันมาเพื่อที่จะมากันโดนตีธรรมดาเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกลายเป็นว่าเอ้ยสายเนี้ยมันเป็นการหลบ เรียกว่า meta การทำของส่วนใหญ่ก็คือการทำพลังป้องกันด้วยกังฟู หรือเปล่านะครับแล้วทีนี้ในส่วนของปราณกระบี่เนี่ยนะครับเรียกว่าจะมี การโจมตีที่เพิ่มแล้วก็ลดเกราะของฝั่งตรงข้ามก็คือเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เจาะเกราะนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเจาะเกราะเพิ่มมากขึ้นนะครับทีนี้พอกลายเป็นสายไล่ลำไปตีปุ๊บ damage หนึ่งก้อนที่ดีนะครับแล้วบวกกับการบวกพลังโจมตีติดปราณนะครับเจาะเกราะนะครับทำให้กระบี่เนี่ยก็น่าจะนับเป็นหนึ่งอาชีพที่สามารถเล่นไล่ลำต่อเนื่องได้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของปราณกันดีกว่าปราณที่ผมอัพเนี่ยนะครับตัวผมเลเวลหนึ่งร้อยหกนะ ใช้เป็นสายรุ้งร้อยสุริยันนะครับเทพท่องร้อยแปดเนี่ยอัพไว้หนึ่งแล้วก็เป็นไล่ลำต่อเนื่องเต็มนะครับซึ่งปราณเลเวลเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนของให้ดูแล้วกันแต่ว่าไล่ตรงนี้ก่อนอ่ะถัดมาเนี่ยนะครับก็เป็นดาบเรียวทำลายสิ้นนะครับ อายุข้างทลายสิ้นเต็มนะครับดาบเดียวนี่อัพไว้แค่หนึ่งนะ เอาไว้ฟาร์มมอนนะครับอายุข้างเนี่ยอัพไว้เต็มนะครับเออปราณป้องกันตัวเนี่ยนะครับอัพไว้สิบสองนะครับแล้วก็บุปผาเชื่อมหยกนะครับอัพเต็มนะครับหลบหลีกแทรกซึมอัพเต็มเอาไว้หลบโจมวิชานะครับแล้วถัดไปเนี่ยเป็นคลื่นทะเลข้างนะครับถัดไปเนี่ยเป็นคนกระบี่รวมหนึ่งนะครับเก้ากระบี่รวมหนึ่งเต็มนะครับแล้วก็เป็นโทสะทะลวงมงกุฎหนึ่งนะครับเอาไว้แบบฟาร์มอะไรเงี้ยหรือว่ารับแต้มโกรธเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในหน้าของลมทะยานเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แบ่งได้นะครับอันแรกก็คือเพิ่มป้องกันด้วยกังฟูเพิ่มพลังชีวิตอันนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้เราไม่ตายได้โอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จะแบบ ทำให้เราไม่ตายได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถปั๊มยาได้แล้วก็อันนี้เพิ่มพลังโจมตีด้วยกังฟูขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เนี่ยเงื่อนไขถามว่าเล่นได้ทุกคนไหมต้องบอกว่าอาจจะต้องมีตัวของ status ในตัวละครเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงหรือว่าเรียกว่าเป็นตัวที่อาจจะต้องทำของขึ้นมาให้ถึงนิดนึงสำหรับกระบี่นะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยกระบี่เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างบางมากนะครับอันนี้เดี๋ยวจะเพิ่มเติมนิดนึงนะสำหรับการ test ของผมนะครับคือผมไป test ในส่วนของการทำปีกมาซึ่งตรงนี้เนี่ย เรายังไม่รู้ว่าเอ่อส่วนของหน้าปีกเนี่ยนะครับ คือผมลอง test ดูละ คือปีกอะค่อนข้างที่จะแบบ ส่งผลเยอะกับ ค่าที่เรียกว่าเจ้าโหดสองนะครับ ก็คือตัวละครเนี่ยนะครับ รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะโดนเราตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็คือมีกับไม่มีในส่วนของคลิปแรกเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นการตีตัวเดิมแหละ อันนี้ผมไปตีข้ามเซิร์ฟมานะ ก็ไปไล่ตีแบบตีตัวมั่วๆนะ แต่ว่าข้ามเซิร์ฟมันก็เป็นการตี พี เค กันอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็คือตีไปแล้วนะครับ ไม่เข้าตีทวนที่เลือกตีทวนเพราะว่าอย่างแรกทวนมี ค่าพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้เนี่ยนึกออกไหม อันนี้คือ test แบบ test ให้มันเฉพาะเลยนะ คือ test ตีทวน ทวนมีพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปราณระฆังทองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีค่าพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงเยอะ มากกว่าอาชีพอื่นแล้วกันนะครับ ด้วยด้วยปราณของเขาเนาะ แล้วยิ่งเขาโกรธเข้าไปอีกเนี่ยนะครับ ก็จะยิ่งให้พวกเนี้ยของเขาเยอะขึ้นไปอีกนะครับ มีการกันวิชานะครับ มีปราณแบบที่เสริมการโกรธหรือว่าเวลาทำอะไรเงี้ยให้เขามี status ที่ป้องกันค่อนข้างที่จะเยอะ นะ แล้วอันแรกเนี่ยเรียกว่าผมใช้ปีกที่ผมไป test นะ ผมใช้ปีกที่เป็นปีกสี่ ก็คือเป็นปีกสี่ห้าดาว นะครับ ปีกสี่ห้าดาวเนี่ยนะครับ status ต่างจากปีกห้า ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมีอะไร มีแข็งแรงสอง ก็คือมีโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ มีโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยพลังโจมตีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าพอตีเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูในคลิปเนี่ยนะครับ ตีไม่เข้าเลย ประเด็นคือตีไม่เข้าเลย นะครับ เออ น่าจะเป็นทวนตัวนี้นี่น่าจะ ดี สาม เหมือนกันนะ เพราะว่าเลือดประมาณ สามหมื่นสามพัน นะครับ ผมไม่ไม่มั่นใจว่าเป็น ดี สาม หรือ ดี สี่ นะ แต่ว่าใส่ปีกอันเนี้ยตีไม่เข้าเลยด้วย เป็นพลัง buff ป้องกันด้วยกังฟู เจ็ดจุดห้า โจมตีด้วยกังฟู สิบสองจุดห้า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เมื่อโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ damage ครั้งนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย มันไม่ได้มีอะไรที่บวกพลังโจมตีไง อย่างของปีกห้าเนี่ยมันจะเป็นพลังโจมตีด้วยกังฟู สิบห้า ใช่ปะ ซึ่งเราตีธรรมดาไอ้การโจมตีกังฟูมันไม่ได้เกี่ยวละ นึกออกไหม เรียกว่า status ของปีกตรงเนี้ยมันไม่ได้ส่งผล จะไปส่งผลกับในส่วนของหน้า skill special นะครับ ก็คือไอ้ตัวที่มันเป็นเจ้าโหด ตัวละครรับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยเฮียพอใส่มาแล้วแม่งตีโคตรแรง แรงมากนะครับ แบบแรงต่างกันขึ้นมาเลยอ่ะ ต้องบอกว่าถ้าอยากจะเล่นสายไล่ลำเนี่ยผมตรงนี้ผมตีต่างไว้ก่อนนะว่าผมไม่ชัวร์ว่าเราควรจะมี skill เทพเจ้าโหดนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งปีกห้าผมมีนะครับ แล้วผมเอาไปไล่ตีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ work มากๆนะครับ แล้วก็การรีหาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็แพงแหละนะครับ อืม แต่ว่าได้รีมา test ให้ดูกันตรงนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับ ก็เป็นในส่วนของของแล้วกันนะครับ ในส่วนของของเนี่ย คือผมใส่ลงไปเนี่ยผมไม่ได้ทำอาวุธเพิ่มนะ ตีสามหมื่นสองสามหมื่นสี่หมื่นตีตัวเวลร้อยเวลอะไรเงี้ยนะครับ เวลร้อยกว่าเวลเยอะกว่าร้อยสิบอย่างเงี้ย ไปดู stream ผมย้อนหลังก็ได้นะครับ ในวันที่เป็นแบบกระบี่ พี เค เป็นไงอะ่ะ เออ ก็ตีสองหมื่นสามหมื่นโดยที่ทำพลังโจมตีด้วยกังฟูไม่ได้ทำโจมตีนะ ก็คือกระบี่เดิมๆนะครับ เรียกว่าเป็นกระบี่บวกสิบสามอ่ะที่มันได้ใช้เอฟเฟกก็คือบวกสามกับไฟนะครับ แล้วก็ตื่นขึ้นบวกพลังโจมตีแล้วก็ล้างแค้น เออ ล้างแค้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะ ผมคิดว่ามันใช้ได้แค่กับ monster นะครับ ไม่ได้ใส่เลเวลสองด้วย อันนี้ก็ไม่ชัวร์ว่าถ้าใส่เลเวลสองแล้วแบบบวกสิบสามอะไรเงี้ย มันจะ work กว่าไหม แต่ผมคิดว่า ก็อาจจะไม่ได้ทำให้ test ให้ดูนะ เออ ถ้าเกิดว่าใครทำมาแล้วผลเป็นไงก็ฝากด้วยนะ เพราะว่าบวกสิบสามมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ มันอาจจะเกินตัวผมไปนิดนึงเนาะ อ่ะสำหรับเซตเต็มผมนะครับ ก็เปลี่ยนฉายานะครับ เป็นไร้เงาไร้ร่องรอยอะไรพวกนี้เนาะนะครับ อ่ะมาดูที่หน้าลมปราณเนี่ยนะครับ ลมปราณของไล่ลำต่อเนื่องเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราทำได้มากกว่านี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะทำให้มันปั่นปราณขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ของผมเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นโจมวิชาอยู่อะไรพวกนี้ปกติใส่เซต ดี สาม นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ในเรื่องของของที่มันต้องถึงนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่เราควรที่จะมองตรงนี้เนาะ ก็คือทำของให้มันถึงนิดนึง คือกระบี่เป็นตัวที่ต้องมี status ที่ค่อนข้างสูง จัดๆ แล้วการจะเล่นสายนี้ได้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบางเกินไปเข้าไปไล่ตีเขาไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอ่อเลเวลรวมของปราณเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันน้อยเกินไปเนี่ย อย่างผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันทำได้อีกอะ่ะ มันก็ควรจะสักเลเวลแบบบวกไปอีกสักสิบอะไรเงี้ย ให้มันเป็นหกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ แต่ว่าอันนั้นก็ใช้ของที่น่าจะโคตรเยอะเลย ต้องไปมองเรื่องประดับร้อยแปด ร้อยเก้าอะไรไปนู่นอะทำแท้อะไรเงี้ยนะครับ นึกออกไหมอืม ถ้าเกิดว่ามันยิ่งสูงขึ้น โอกาสปั่นปานติดก็ยิ่งเยอะนะครับ ถัดมาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของปีกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมอะ test นะครับ ปีกที่เป็นการใช้ skill เทพเจ้าโหดรีมาได้ แล้วความแตกต่างแรงกับไม่แรงเนี่ยก็คือเห็นกันไปแล้วก็คือ คิดว่าถ้าอยากจะเล่นอันเนี้ยก็มีก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีแล้วไปลองเนี่ยนะครับ วิธีการก็คือไปรีอัพปราณเป็นประมาณนี้นะครับ แบบแบบผมก็ได้นะครับ ไปรีอัพปราณเป็นประมาณนี้ แล้วก็ไปลองดู ลองตีเพื่อนดู work ไหม ถ้า work ก็ลองเล่นใน ห้าห้า นะครับ ถ้าไม่ work ก็กลับไปเล่นเหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้เสียอะไร เราเสียแค่ แปดสิบ ทองในการปรับเปลี่ยนปราณเท่านั้นเองนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย ก็เม้นไว้นะ เดี๋ยวผมจะมาตอบเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะลืมตรงนั้นตรงนี้ แต่คิดว่าก็น่าจะครบถ้วนแล้ว เพราะว่าตอนผมเปลี่ยนมาเล่นนะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนาะ ยังไงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากจะลองแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับ